โครงการใหญ่มากครับใหญ่จริงนะครับ ระเบียงกว้างแบบมากๆเลยอ่ะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยครับ จริงนะด้านนอกไม่ค่อยเห็นบ้านที่กว้างขนาดนี้กัน สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Home Finder EP ที่ 3 นะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะก็วันนี้เนี่ยผมมาทำธุระที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เพราะว่าได้รับโจทย์ให้หาบ้านที่มีโจทย์อยู่ 3 ข้อนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ น่าจะไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ก็เลยมาทำธุระที่นี่พอดีนะครับ มาทำพาสปอร์ตใหม่เตรียมไว้ครับ เดี๋ยวเปิดโควิดเมื่อไหร่จะได้ออกไปเที่ยวนอกประเทศสักทีครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราโจทย์ที่ได้รับนะครับก็มีอยู่ 3 ข้อเนาะ1บ้านที่อยู่ระยะไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ อันที่2นะครับต้องการบ้านที่มีความครบครันใน Urban Life สุดท้ายเนี่ยอันที่ 3 ก็คือบ้านราคาประมาณ 5 ล้านต้นๆนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้เราเจอบ้านอยู่โครงการหนึ่งนะครับ โครงการนั้นมีชื่อว่าปาล์มวิลล์ครับ โครงการตั้งอยู่บนถนนโชตนา ซึ่งจริงก็อยู่ไม่ไกลเลยจากแยกข่วงสิงห์นะครับ เลยแยกข่วงสิงห์มาประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาทีนะครับ ก็จะถึงโครงการแล้วครับ งบประมาณก็ตรงตามที่กำหนดนะครับ และในโครงการปาล์มวิลล์มีบ้านทั้งหมด 2 แบบนะครับ เขาใช้ชื่อว่าวิซิโอกับมอนติโอนะครับ ตอนนี้เรายังดูไม่ค่อยออกว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันครับว่าจริง ๆ บ้านเป็นยังไงเนาะ เป็นบ้านตัวอย่างที่น่าอยู่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ ครับตอนนี้เรามาถึงโครงการกันแล้วนะครับ ทาง พี่รปภครับเขาเหมือนจะมีมาตรการเรื่องโควิดเนาะก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิวัดไข้ครับ ซึ่งเขาก็จะตรวจอุณหภูมิทุกคนครับที่จะเข้าโครงการเนาะ
ครับปาวิวยินดีต้อนรับครับผมขออนุญาตวัดค่ายและ
ครับ
แอมบันนะครับ 36.6 ครับ
อือหือ
ครับ
สวัสดีครับไม่เป็นโควิดนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เราเริ่มผ่อนปลนการล็อกดาวน์แล้วนะครับ แต่โครงการก็ยังมีความสม่ำเสมอเนาะในการดูแล แล้วก็เพิ่มความอุ่นใจให้แก่ลูกบ้านครับ ครับในส่วนของโครงการปาล์มวิลล์นะครับก็เป็นหนึ่งในเครือของปาล์มสปริงนะครับซึ่งก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของคลับเฮาส์นะครับซึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนสให้ได้ใช้กันเนาะและตัวโครงการปาล์มวิลล์นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟลานานะครับด้านนอกโครงการเนี่ยมีสถานที่สำคัญเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมีศูนย์ราชการศาลากลางจังหวัดอยู่นะครับมีโรงพยาบาลนครพิงค์แล้วก็อยู่ใกล้กับแยกข่วงสิงห์มากๆนะครับซึ่งถ้าเป็นแยกข่วงสิงห์เนี่ยมันถือว่าเป็นศูนย์กลางที่เราสามารถไปได้หลายที่มากตรงข่วงสิงห์ก็มีตลาดข่วงสิงห์เลยไปทางแม่ริมนะครับก็เป็นที่เที่ยวธรรมชาตินะครับก็จะเจอห้วยตึงเท่าเนาะมีสนามกีฬา 700 ปี ซึ่งตรงนี้อยู่ใกล้ทุกอย่างเลยนะครับเหมือนจะเป็นศูนย์กลางที่เราจะไปที่ไหนก็ได้ และในอนาคตนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงมาผ่านด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการในอนาคตเนาะก็สามารถมองไปยาวๆได้อีกหน่อย แถวนี้ก็มูลค่าก็น่าจะสูงขึ้นอยู่แล้ว ลงทุนตอนนี้ซื้อไว้ตอนนี้ก็น่าจะดีครับ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านมอนเตโอนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ตรงตามงบประมาณที่เราต้องการ ถ้าดูจากภายนอกเนาะก็มีความเป็นโมเดิร์นพอสมควรนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการทำให้ดูเป็นบ้านตัวอย่างนะครับทั้งพื้นเป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับถ้าทางลูกบ้านต้องการนะครับก็สามารถบอกทางโครงการอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับตรงนี้ถ้ามองจากด้านหน้านะครับจะเห็นว่ามีที่จอดได้ 3 คันนะครับทางเข้ามีอยู่ 2 ทางเนาะเป็นประตูหลักนะครับแล้วก็เป็นประตูจากทางห้องนั่งเล่นนะครับจากด้านบนก็จะเห็นว่ามีความเป็นโมเดิร์นนะครับสามารถออกจากห้องนอน Master Bedroom มานั่งสูดอากาศภายนอกนะครับซึ่งจริงแล้วก็ถือว่าเป็นวิวที่เห็นธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเทียบกับ location ที่อยู่ใกล้เมือง ด้านซ้ายสุดของบ้านนะครับก็จะมีสวนให้ทำกิจกรรมได้เล็กๆ น้อยๆครับเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านครับตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างเนาะเดินไปเรื่อยๆก็จะมีแท้งน้ำนะครับด้านซ้ายก็เลาะไปหน้าบ้านได้ครับครับและด้านขวาของบ้านนะครับก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะครับด้านนอกเนี่ยสามารถออกมาตากอากาศได้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเขาลองจัดให้ดูเป็นสวนตัวอย่างนะครับซึ่งเราก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูในบ้านกันครับไปดูด้วยกันครับ ข้างในตัวบ้านนะครับตรงกับประตูทางเข้าเลยนะครับก็จะมีห้องนอนให้แขกมานอนพักได้นะครับซึ่งห้องนอนตรงนี้เนี่ยจริงๆอันนี้คือความพิเศษของบ้านแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นห้องที่มีขนาดกว้างกว่าห้องใช้ปกตินะครับถ้าเป็นห้องนอนแขกก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่ ด้านซ้ายของบ้านนะครับก็จะพบกับโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็จะมีห้องรับแขกโต๊ะทานข้าวตรงนี้วางได้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับน่าจะเพียงพอต่อที่นั่งประมาณ 6 ที่นั่งเลยนะครับในส่วนของห้องรับแขกเนี่ยเราสามารถเปิดประตูไปภายนอกเนี่ยได้2ทางด้วยกัน ด้านหลังของบ้านนะครับจะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวที่มีขนาดพอเหมาะเนาะสามารถทำครัวได้ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งจีนได้หมดนะครับจะมีประตู1บานนะครับสามารถเปิดออกไปบริเวณหลังบ้าน ซึ่งก็จะเป็นส่วนของโซนซักล้าง ซึ่งประตูห้องครัวนะครับตอนนี้เนี่ยที่เป็นบ้านตัวอย่างทางโครงการทำให้เราดูก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยก็จะเป็นประตู
มาตรฐานนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้เองในอนาคต ในส่วนของห้องน้ำด้านล่างนะครับก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับซึ่งห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำที่มีครบทุกอย่างหมายความว่าเราสามารถใช้อาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็มีส่วนของฝักบัวนะครับเผื่อว่าจะมีแขกมาพักตรงห้องนอนด้านล่างใช่ไหมครับก็จะได้แยกกันกับส่วนที่อยู่อาศัยด้านบน ด้านขวาห้องน้ำเนาะตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับซึ่งอยู่ใต้บันไดก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันครับในส่วนของชั้น2เนาะชั้น2ก็จะเป็นบันไดอยู่2ระดับนะครับตรงนี้ floor to ceiling ค่อนข้างสูงครับให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าบ้านโปร่งสบายครับ ซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพบห้องอยู่ทั้งหมด4ห้องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแรกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเข้ามาจะเห็นว่าตรงนี้วางเตียง 6 ฟุตได้เหลือๆนะครับ แล้วก็ floor to ceiling ค่อนข้างสูงทำให้รู้สึกโปร่งแล้วก็สบาย แล้วก็ด้านซ้ายห้องนอนนะครับ ก็จะมีระเบียงที่สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้นะครับ ระเบียงกว้างแบบมากๆเลยอ่ะ กว้างมากเลยครับ ความยาวน่าจะประมาณ 5 เมตรคูณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ด้านซ้ายโครงการจัดตรงนี้เป็นเก้าอี้นะครับให้เราสามารถนั่งจิบไวน์นะครับแต่ว่าเนี้ยใหญ่มากจริงๆนะแล้วก็ พอออกทางระเบียงมาใช่ไหมออกประตูมาเนี่ยด้านซ้ายเป็นโซนนี้เนาะในส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นสวนเล็กๆ มีความเป็นมินิมอลเนาะแล้วอันนี้เขาจัดสวนนะครับสไตล์แบบเซนนะครับจัดได้น่ารักมาก แล้วเขาก็มีระแนงนะครับเป็นระแนงกั้นไว้สีขาวๆแล้วก็ตรงนี้นะครับเรายังอยู่ในห้องนอน master bedroom อยู่เนาะก็จะเห็นว่าตรงนี้มีส่วนของ walk-in closet นะครับตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet เนาะซึ่งใครเป็นสาย fashionista เนาะก็สามารถแต่งตัวตรงนี้ได้ตามสบายนะครับห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเต็มขนาดนะครับมีทุกอย่างอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราจะออกจากห้องนอนหลักนะครับ ตรงนี้เราจะมาดูอีก 3 ห้องที่เหลือนะครับ ซึ่ง 3 ห้องที่เหลือเนี่ยห้องแรกก็จะเห็นว่าเป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกห้องนอนหลักนะครับ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีทุกอย่างให้ใช้นะครับ ทั้งซิงค์น้ำนะครับ แล้วก็ทั้งโถชำระ แล้วก็ส่วนของที่อาบน้ำนะครับ มีกระจกกั้นให้ดูไว้เนาะ เหลืออีก 2 ห้องนะครับ ที่ทางโครงการทำให้ดูก็จะเป็นห้องนอนทั้งคู่นะครับ ห้องแรกเนาะ มีขนาดประมาณสักเกือบเกือบจะ 20 ตารางเมตร ทางโครงการทำให้ดูก็มีทั้งที่ดูทีวีนะครับ แล้วก็มีส่วนของตู้เสื้อผ้าที่เป็น built in มาให้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ครับ จะเห็นว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็โครงการเขาวางเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ดู แล้วก็จะมีทั้งตู้เสื้อผ้าเนาะ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้งหรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ครับ ครับในส่วนของเรื่องพื้นที่นะครับ จริงๆแล้วบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่มี space ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีห้องอยู่หลายห้องจริงๆ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำตามความต้องการของตัวเองได้เนาะบางห้องนอนเนี่ยให้เป็นห้องทำงานได้ ให้เป็นห้องเล่นเกม ห้องอ่านหนังสือ หรือบางคนอาจจะชอบดูหนังก็ทำเป็นห้องดูหนังแยกไปเลยทั้งห้องได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะมากพอที่เราจะสามารถเปลี่ยนอะไรได้หลายแบบมากจริงๆครับ เรื่องดีไซน์การออกแบบของโครงการนะครับ ทางโครงการตกแต่งมาให้ดูเป็นแบบค่อนข้างเป็นโมเดิร์นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถออกแบบไอเดียหลายแบบครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบเซนเนาะต่างแบบ loft นะครับ หรือใครอยากจะชอบแนว urban ก็สามารถทำได้หมดนะครับ เพราะว่าจริงๆ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็สามารถ adapt ได้หลายอย่างมาก แล้วก็รวมถึง floor to ceiling เนาะเพดานค่อนข้างสูงนะครับ เราทำให้เป็นความรู้สึกที่โปร่งสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตามไอเดียที่เราต้องการได้เยอะมากจริงๆครับ ส่วนของภายนอกบ้านนะครับ ตามจริงข้างนอกก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากนะครับ อย่างเช่นที่จอดรถเนี่ยทางโครงการวางไว้ว่าเราสามารถจอดรถได้ทั้งหมด 3 คันนะครับ แล้วจริงๆก็ถ้าเกิดบ้านใครไม่ได้มีรถเยอะขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถทำเป็นสวน ทำเป็นอะไรได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของสวนของเขาเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ที่เราสามารถ adapt ได้เหมือนกันครับ และด้านบนเนาะด้านส่วนของห้องนอนหลักนะครับ Master Bedroom เนี่ยก็มีระเบียงที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครชอบเราก็สามารถจัดสวนนอกห้องนอนได้ด้วยซ้ำนะครับ หรือเราจะสามารถทำเป็นส่วนว่าเอาเป็นโซฟาเอาออกไปนั่งอ่านหนังสือจิบกาแฟตอนเช้าได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าไอเดียของเราจะมียังไงก็สามารถทำตามความต้องการได้หมดครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบ้านปาล์มวิลล์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากเราดูครบมาทั้งหมดนะครับก็เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ทุกข้อนะทั้ง 3 ข้อที่เราได้ตามหาเนาะก็คือ1เนี่ยเป็นบ้านที่ต้องอยู่มี location ที่ดีนะครับอยู่ใกล้ตัวเมือง ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วจากสี่แยกข่วงสิงห์นะครับมาจากทางโครงการแค่ไม่ถึง 5 นาทีเอง ถือว่าใกล้มากๆนะครับแล้วก็2เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในส่วนของเรื่องurban life ที่เราหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบ้านที่มีการออกแบบที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็ในส่วนของทั้งในและนอกบ้านด้วย ส่วนด้านนอกโครงการเนี่ยก็มีสถานที่หลายแห่งที่เป็นสถานที่เราต้องมองว่าถือว่าเป็น location ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับใกล้โรงพยาบาลอยู่หลายแห่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน แล้วก็ห้างสรรพสินค้าหลายที่เลย ก็ถือว่าเป็น location ที่เหมาะเจาะจริงๆนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยเรื่องของงบประมาณนะครับอยู่ที่ 5 ล้านต้นๆ ซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์มากเพราะว่าทั้งสองหลังเนี่ยก็จะมีงบอยู่ในราคาประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับบ้านของโครงการปาล์มวิลล์เนาะที่อยู่ที่สี่แยกข่วงสิงห์ถนนโชตนานะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ EP หน้าใครอยากจะดูบ้านแบบไหน อยากจะตามหาบ้านสไตล์ไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับกับรายการ Home Finder ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับลืมไปว่าทำธุระตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์เนาะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้จริงๆครับขอบคุณครับ